สวัสดีค่ะ ทุกคนเป็นตอนบ่ายๆนะคะบ่าย อ่า ประมาณสามโมงครึ่งเนาะมาพบกับแนวทางลาวพัฒนาของแอดนะคะ อ่าลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะงวดที่แล้วแอดให้ไปตัวไหนเอ่ย งวดที่แล้วแอดให้ไปห้าเจ็ดศูนย์สี่เก้าห้านะคะ วิ่งรูด เก้ากับอะไรเอ่ยเก้ากับอะไรนะ เก้ากับศูนย์เหรอแอดให้ไปนะ อ่ามุก งวดที่แล้วเขาเข้าทั้งสี่ตัวเลยเนาะสี่ตัวเก้าห้าสี่ห้านะคะ แต่ว่าแอดจับจับไม่ถูกนะคะ ไม่ได้จับคู่ให้นะคะ แต่ว่าแตกในตารางนะคะ ทุกคนสามตัวสี่ตัวเลยนะคะ อ่ามาดูของวันนี้นะคะ งวดของวันนี้ก็คือเก้าหนึ่งสี่แปดสามเก้า วิ่งรูดเก้ากับสี่นะคะ จับวินในตารางก็จะมีแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสามสามแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสามสามหนึ่ง สามเก้าเก้าสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ เบิ้ลก็จะมีสี่สี่เก้าเก้าห้าห้านะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะของแอก็จะมีแปดหนึ่งหนึ่งแปด เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสามสามหนึ่ง แล้วก็สามเก้าเก้าสามนะคะ ตัวเจาะนะคะ ทุกคนก็ ลองจับวินดูนะคะ จับสองตัวสามตัวนะคะ ลองจับวินดู เสียงก็จะเยอะเลย แปดเก้าจะมาไหมไม่มั่นใจนะคะทุกคน โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยทุกคนจ้า